ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นข้อที่สิบแปดนะคะ เป็นการอ่านข้อความนะคะ โดยสามารถนำข้อความนี้นะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้น้อยกว่าข้ออื่นนะคะ จากข้อความที่เห็นนะจะเป็นข้อความที่เกี่ยวกับเพื่อนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นดูในช้อยนะคะ ข้อความไหนที่เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้น้อยกว่าข้อความอื่นคะ ข้อความไหนคะ ถูกต้องค่ะ เป็นข้อความในตัวเลือกที่สองก็คือการแต่งคำขวัญเกี่ยวกับการคบเพื่อนนะคะ ในการแต่งคำขวัญเนี่ยเราไม่เราไม่ได้ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไม่ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ต่อไปให้ดูที่ข้อสิบเก้านะคะ สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยจะมีข้อความที่เป็นอาขยานเรื่องแมวเหมียวมาให้นะคะ แล้วถามว่าข้อใดไม่ได้กล่าวถึงในบทประพันธ์ข้างต้นนะคะ อ่ะเด็กๆดูนะคะ ข้อที่ไม่ได้กล่าว อ่ะเอาปากกาสีขึ้นมานะคะ ในบรรทัดที่หนึ่งวรรคที่สองนะคะ ตรงรูปร่างปราดเปรียวเป็นหนักหนา อันนี้นะคะกล่าวถึงลักษณะของแมว นะคะ ต่อไปร้องเรียกเหมียวเหมียว ร้องเรียกเหมียวเหมียว คำว่าเหมียวเหมียวก็คือเป็นเสียงร้องของแมวนะคะ ต่อไปเคล้าแข้งเคล้าขาน่าเอ็นดู อันนี้จะกล่าวถึงลักษณะนิสัยของแมว เพราะฉะนั้นข้อที่ไม่ได้กล่าวถึงในบทประพันธ์ข้างต้นก็คือช้อยที่ช้อยที่หนึ่งค่ะ สีของแมวนะคะ ต่อไปข้อที่ยี่สิบ บทประพันธ์ข้างต้นสอนให้เอาอย่างแมวในด้านใดนะคะ ให้เด็กๆดูในบทกลอนตรงนี้ค่ะ รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ควรนับว่ามันกตัญญู สองบรรทัดนี้นะคะ เป็นลักษณะที่พูดถึงการรู้บุญคุณนะคะของแมวนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ยี่สิบนะคะ เลยตอบข้อที่สามค่ะ คือความรู้คุณของผู้เลี้ยงนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ จากบทความในเรื่องของอาหารที่ทำจากหยวกกล้วยนะคะ ถามว่าข้อความตอนใดให้ความรู้เรื่องอาหารที่ทำจากหยวกกล้วย อันนี้พออ่านแล้วเด็กๆพอจะรู้ไหมคะว่าเป็นตัวเลือกไหน อ่ะใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ เป็นตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ ให้ใช้ปากกาสีนะคะ ขีด ตรงข้อที่หนึ่ง หยวกกล้วยอ่อนๆนำไปประกอบอาหารได้หลายชนิด เช่น แกง แกงหยวกกล้วยต้มกะทิ น้ำยาหยวกกล้วยต้มหยวกกล้วยเป็นต้นนะคะ ให้ขีดตรงนี้ไว้ เพราะฉะนั้นข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เลยตอบข้อที่หนึ่งค่ะ ตอนที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่ยี่สิบสองนะคะ มีข้อความให้เหมือนเดิมค่ะ เมื่อเราอ่านข้อความเสร็จแล้วนะคะ ถามว่าข้อใดแสดงให้เห็นว่ากันเนี่ยไม่ได้นำข้อคิดจากเรื่องไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันคะ อ่าดูช้อยค่ะ กันไม่ได้นำข้อไหนไปคะ ถูกต้องเลยค่ะ ข้อที่สี่คือกันไม่ได้สวดมนต์แล้วอธิษฐานขอให้เรียนเก่งๆ เป็นที่รักของพ่อแม่ เพราะอันเนี้ยกันไม่ได้ลงมือทำถูกไหมคะ แต่ในข้อความเนี่ยเขาบอกว่าอย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา ทุกอย่างต้องลงมือทำนะคะ ถึงจะได้ เพราะฉะนั้น ยี่สิบสอง ที่ไม่ได้ทำก็คือข้อที่สี่ค่ะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆเปิดในหน้า สี่สิบสอง นะคะ ก็มีข้อความมาให้เช่นเดิมเลยค่ะ ให้ตอบคำถามข้อที่ ยี่สิบสาม ถึงข้อที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เอ่อ เป็นข้อความที่เป็นจดหมายฉบับหนึ่งนะคะ จากปู่ของเด็กชายดำรินะคะ ก็มีเนื้อความให้เราอ่านแล้วเขาก็ถามว่า ข้อใดเป็นข้อคิดที่สรุปได้จากข้อความทั้งหมด อ้าว เด็กๆดูบรรทัดที่ สาม นะคะ คำว่าจนเห็นได้ว่าคนแก่กับเด็กต่างเสริมความสมบูรณ์ของชีวิตให้แก่กันและกัน ประโยคนี้ค่ะ เป็นใจความสำคัญให้เด็กใช้ปากกาสีนะคะ เน้นเอาไว้นะคะ แล้วตอบคำถามข้อที่ ยี่สิบสาม เพราะฉะนั้นข้อคิดที่สรุปได้จากข้อความทั้งหมดนะคะ ก็เป็นข้อที่เท่าไหร่คะ ตอบข้อที่ ข้อที่หนึ่งค่ะ คนแก่กับเด็กมีความสำคัญแก่กัน เพราะไม่ว่าจะเป็นคุณย่าคุณปู่ต่างก็มีความสุขเมื่อได้อยู่ร่วมกับหลานถูกไหมคะ ต่อไปข้อที่ ยี่สิบสี่ ค่ะข้อคิดใดที่ปู่ไม่ได้ฝากไว้ให้แก่ดำริ ไม่ได้ฝากนะลูก คำว่าไม่ได้ฝากคือข้อไหนคะ อ่า ถูกต้องค่ะ ข้อที่สี่คือไม่ได้ฝากในเรื่องของการสร้างครอบครัวให้เป็นครอบครัวใหญ่ เขาไม่มีเรื่องนี้กล่าวถึงในบทความเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ ยี่สิบห้า ก็มีบทความมาให้นะคะ แล้วถามว่าบุคคลในข้อใดปฏิบัติได้ตรงตามสาระสำคัญของบทความข้างต้น อ่ะ เมื่อนี่เป็นเรื่องของความอะไรคะเนี่ย ความพยายามใช่ไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่ ยี่สิบห้า เลยตอบช้อยที่สอง สมศรีอ่านหนังสือไม่ออกจึงฝึกฝนทุกวัน อันนี้เกิดจากความพยายามซึ่งตรงกับบทความของเรานะคะ ข้อและข้อที่ ยี่สิบหก นะคะ ก็ตอบช้อยที่สองค่ะ เป็นเรื่องของความพยายามเช่นเดียวกันค่ะ